สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้มีงานกีฬาบ้านหนองคูครับ สนามที่จะลงสาวน้อยวันที่ 31 ครับ เบิ่งครับพี่น้อง FC มาถ่า สนามนี้แหละครับที่จะลงงานวันที่ 31 ครับ เป็นงานผ้าป่าการกุศล พ่อจิตาต้องไปในฮ่มเด้อ ไปในฮ่ม
ลงเลยบ่
ไปในฮ่ม ไปในฮ่ม
บ่ ลงเลยบ่วะ
ลงตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ ออก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ไปในฮ่ม ยิง ไปในฮ่ม ไปในฮ่ม พ่อจิตา เจ้ารถ ครับ เข้าไปในฮ่ม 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 บ่ต้องเปิดเพลงเด้อ บ่ต้องเปิดเพลง มันติดลิขสิทธิ์
ครับ สวยมากครับ เห็นตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ แล้ว สุดยอดมาครับ เชิญนั่งพักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวให้น้องๆ นะครับได้ ครับ น้องหญิงได้พบปะน้องๆ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆ หลายๆ คนครับ แล้วก็ทำให้บ้านหนองคูของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ นักเรียนออกจากเต็นท์ก่อนครับ นักเรียนตรงด้านนอกนะครับ นักเรียนตรงอยู่ด้านนอกก่อนนะครับ
ไปลูก เดี๋ยวพี่ไปหาคือเก่า
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไปหาหนูที่บ้านนะครับ ไปเจอพ่อเลย ผมก็มาตลาดนี้มานานแล้ว
ที่แรกว่าจะเปิดงาน แต่ว่าเป็นบ่ได้
จ้ะ ในกลุ่มเราเนี่ย กลุ่มเรามีงาน ก็เลยว่า
จากที่นำเรียนให้ทราบครับ การจัดกีฬาของกลุ่มเครือข่ายเมืองศรีลำดวนครับ ในรอบ 20 ปี และครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับในรอบ 20 ปีครับ ที่เราได้มีการสร้างความสัมพันธ์ในการกีฬากลุ่มเมืองศรีลำดวนเกมเกิดขึ้นครับ ของโรงเรียนทั้งสิ้น 19 โรงเรียนครับ ในพื้นที่ 5 ตำบลครับ และน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นลูกหลานของบ้านหนองคูครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงครับ ไปโด่งดังไปทั่วโลกครับ ทำให้ พี่น้องทั่วโลกรู้จักบ้านหนองคู แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้มาทำการแสดงนะครับที่สนามกีฬาของโรงเรียนบ้านจานหนองคูนะครับ
ไปเลยครับ คนหลาย
ก็ถือว่าการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับจากน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับทั้ง 19 โรงเรียนนะครับในกลุ่ม CEO เมืองศรีลำดวนนะครับวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆครับของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงครับ
เดี๋ยวพาไปเยี่ยมน้ำเต้นอยู่ดิ
ที่จะพบนะคะนี่คือ FC นะคะ FC ของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมารออย่าง
โอ้เด็กน้อยครับ
วันนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใคร ที่โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะคะวันที่ 31 ธันวาคม 67นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจะมา
ขึ้นเวทีขึ้นเวทีออกก่อน
หนองคูนะคะ
เอาคลิปหน้าไปเลยนะมันจะคลิป
ครับเตรียมร่วมเขาดาวนะครับที่โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะครับร่วมกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะมาทำการแสดงที่สนามโรงเรียนบ้านจานหนองคูครับในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
มี
เดี๋ยวมอบบนเวทีเลยไป
เอาโฮมไหม
ค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนะคะขยับขยับไปอีก5ก้าวนะคะ
ขยับขยับขยับออกก่อนครับขยับออกก่อนนะครับขยับมารอพี่อุ๋งอิ๋งหน้าเวทีครับตอนนี้ขยับออกไปตรงนี้ครับ
แฟนคลับนะคะวันนี้ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC น้องเยอะมากนะคะ 19 โรงเรียนนะคะเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งทั้งหมดเลย
ยืนอยู่ด้านล่างครับอยู่ด้านล่างจะได้เห็นกันทุกคนครับแต่วันนี้นะครับก็ FC นะครับพี่อุ๋งอิ๋งนะครับทั้ง 19 โรงเรียนครับเราจัดการแข่งขันกีฬามา 3 วัน ถือว่าเป็นคึกคักที่สุดครับในช่วงนี้ครับเวลานี้นะครับ
ทราบว่าพี่อุ๋งอิ๋งนี่มาจากอุบลนะคะลำเสร็จก็มาที่โรงเรียนบ้านจานหนองคูเลยนะคะ เพราะว่าคิดถึงนะคะ FC นะคะ แล้วก็อยากมาเจอกับน้องๆ FC นะคะใน 5 ตำบล 9 โรงเรียน
ครับไม่ต้องเดินตามครับมารอชมที่ด้านหน้าเวทีเลยครับนะ
ค่ะเรียนเชิญท่านประธานกรรมการสถานศึกษาทุกโรงเรียนนะคะนำโดยท่านประสิทธิ์มาละเนตรนะคะ ที่เวทีแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่เวทีนะคะ เพื่อที่จะได้ต้อนรับนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งที่ได้มาพบปะ FC ในวันนี้นะคะ เรียนเชิญผู้บริหารทุกโรงเรียนเลยนะคะ
ครับจัดงานมา 3 วันครับวันนี้รู้สึกว่าความคึกคักนะครับ จะเกิดขึ้นณวินาทีนี้ครับครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ ในกลุ่ม CEO เมืองศรีลำดวนครับขึ้นร่วมถ่ายภาพร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงครับ
ค่ะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
เป็นจังได๋ ฮะ
ค่ะ ใครยังไม่เห็นพี่อุ๋งอิ๋งลูกมาได้เลยที่เวทีนะคะ ศรีลำดวนเกมวันนี้นะคะ เราโชคดีเหลือเกินนะคะ ได้สัมผัสบรรยากาศนะคะ กับนักร้องดารานะคะ ท่านเป็นเน็ตไอดอลนะคะ ท่านเป็นผู้ที่โด่งดังนะคะ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็ขึ้นสู่อันดับ 1 นะคะ ของหมอลำทุกคณะเลยค่ะ
พ่อเอก
อ่ะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ เรียนท่านประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านจานหนองคูนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านผู้นำชุมชนตลอดจนผู้ปกครองและก็ลูกๆที่น่ารักทุกคนนะครับ
ร้องก็ได้
วันนี้นะลูกนะ วันนี้นักร้องในดวงใจของพวกเรานะครับ เขาเป็นรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ บ้านท่านอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ท่านได้มาพบปะลูกๆนักเรียนของพวกเรา และก็มาร่วมกิจกรรม มาสมทบทุนในการจัดกิจกรรมนะครับ ให้กับกลุ่มเมืองศรีลำดวนของพวกเรานะครับ เดี๋ยวจะให้พี่อุ๋งอิ๋งได้พบปะกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะลูกนะ เพราะว่าหลังจากนี้พี่อุ๋งอิ๋งก็จะไปพักผ่อน และก็เย็นนี้พี่อุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีงานแสดงต่อนะ เดี๋ยวให้พี่อุ๋งอิ๋งได้พบกับพวกเราสักนิดหนึ่ง อ่ะ เรียนเชิญครับพี่อุ๋งอิ๋งครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ
อ่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อย
แล้วก็สวัสดีคณะคุณครูทุกโรงเรียนเลยเด้อค่ะ เด้อ อีหล่าค่ะ มาพบปะกับน้องๆเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่า ผอ. เพิ่นไปหาอยู่บ้านแม่นบ่คะ หนูนอนบ่ได้ตื่น หนูบ่ฮู้ อ๋อค่ะ ปี 69 บ่คะ โอ้ย บ่แม่นคิดพุ่น ย่าว่าแม่นอันนี้บ่ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ป๊าดพ่อ แดดคือฮ้อนแท้ มอบทุนบ่ เดี๋ยวขออนุญาตมอบทุนให้น้องๆซะก่อนเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวสิมอบทุนให้กับโรงเรียนบ้าน ผอ. บ้านหนองคูครับ ในช่วงจัดงานแข่งขันกีฬาเนี่ยครับ
งานกลุ่ม
ครับ
มอบกลุ่ม
ผอ.โรงเรียนบ้านหนองคูนะครับ
ผอ. ตัวนี้เป็น ไปจัดการต่อ
แต่ว่าช่วงงานวันที่ 31 ก็จะเป็นงานผ้าป่าอันนั้นอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ครับ ของโรงเรียนบ้านจันทร์หนองคู เป็นค่าซอยในการจัดงานจัดอันนี้ครับ ครับ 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 ของบ้านหนองคูครับ ของ ผอ. บ้านหนองคูครับ ให้เพิ่นค่าใช้จ่ายค่าหยังเกี่ยวกับโรงเรียนใช้จ่ายในงานครั้งนี้ครับ ครับ ครับ
เอาแล้ว
แต่ว่าช่วงวันที่ 31 ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งครับ เป็นงานผ้าป่าครับ ก็วันที่ 31 ก็สถานที่หม่องนี้ครับ สถานที่หม่องนี้ครับ เป็นสถานที่จัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ แล้วก็เป็นผ้าป่าเพื่อการกุศลครับ แล้วก็วันที่ 1 ขึ้นบ้านใหม่ต่อครับ ก็เวทีตั้งอยู่หม่องนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 31 ครับ ก็พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นเงินไอ้มอบให้สำหรับเพิ่นเป็นค่าใช้จ่าย อาจสิบ่หลายแฮงครับ เพราะว่าให้เพิ่น ให้ ผอ. เพิ่นโรงเรียนบ้านหนองคูเพิ่นได้จัดค่า ให้ค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับ จำนวน 5,000 บาทครับ แต่ว่าวันที่ 31 จะเป็นเงินผ้าป่าอีกส่วนหนึ่งครับ ตัวนี้คือมอบให้ก่อนครับ
อ่ะ วันนี้พี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็คุณพ่อท่านนะครับ ได้มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มแรกของเรา 5,000 บาท ขอเสียงปรบมือให้กับพี่อุ๋งอิ๋งและก็คุณพ่อด้วยครับ ตอนนี้น้องๆ นักเรียนลูกๆ อยากจะฟังเสียงพี่อุ๋งอิ๋งสดๆ ที่เพลงที่ทำให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นก็คือเพลงอะไรนะ หอบฝันมาหลังฮ้าน ใครอยากฟังขอเสียงมือนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอฟัง อ่ะ เชิญพี่อุ๋งอิ๋งครับ